ประเด็นในเรื่องของคุณม้าอรนภาเนี่ยครับที่ไปตบเด็กนักแสดงรุ่นใหม่คนหนึ่งนะครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วที่เป็นข่าวในขณะนี้ครับทีนี้ถามว่าคุณม้าเนี่ยบางคนนะครับบอกว่าตบแบบนั้นเนี่ยเจ็บไหมบางคนบอกเจ็บอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอาจจะบอกว่าเอ๊ะหยอกหยอกหรือเปล่าอาจจะไม่เจ็บหรือเปล่านะครับจริงๆนะฮะวิธีพิสูจน์ในเรื่องเนี่ยนะครับก็ไม่ยากหรอก ถามว่าทำยังไง ลองตบหน้าตัวเองดูครับ อย่างนี้ก็เจ็บแล้วนะ อันนี้เบาๆอาจจะไม่ค่อยเจ็บนะครับแต่อย่างเงี้ยเจ็บแล้วนะ ลองดูนะครับตบหน้าตัวเองเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บทีนี้นะครับถามว่ามันเป็นความผิดไหมกับการแค่ตบแค่นั้นนะครับก็ต้องบอกว่า อันดับแรกเนี่ยคือถ้าหยอกล้อกันเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นความผิดหรอก ก็ถือว่าเป็นการหยอกล้อกันมันก็ขึ้นอยู่กับทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับว่าเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่าถ้าเขาเห็นว่ามันเป็นการหยอกล้อกันเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เอาเรื่องไม่ไปแจ้งความไม่ดำเนินคดีเมื่อไม่ดำเนินคดีมันก็ไม่เกิดความเสียหายก็ไม่เป็นความผิดแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคนที่เขาโดนตบเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเจ็บนะครับเนี่ย แค่นี้มันก็สะเทือนแล้วนะลองจับจับดูกันอะนะครับมันก็มันก็เจ็บแล้วแหละนะครับแล้วถ้าตบขนาดแบบในคลิปเนี่ยผมว่ามันก็พอสมควรนะครับแล้วก็คนที่ไม่ได้สนิทกันไม่ได้รู้จักสนิทสนมแม้กระทั่งขนาดคนสนิทกันเนี่ยตบขนาดเนี้ยนะครับผมว่ามันก็รู้สึกว่ามันรุนแรงแล้วแหละนะครับเป็นการเป็นการหยอกล้อที่แรงมากนะครับทีนี้ถ้าคนไม่สนิทกันไม่ได้ อะไร สนิทสนมอะไรกันมากมายขนาดนั้นเนี่ยครับแล้วก็ไปตบกันขนาดตามที่เห็นในคลิปเนี่ยผมว่ามันแรงนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมเนี่ย เมื่อเขาไม่ยอมผู้เสียหายไม่ยอมมันก็เกิดความเสียหายนะครับความเสียหายนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายได้นะครับผมยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีก็คือเคสของที่กกอกนะครับก็มีลุงคนนึงเนี่ยเขาไปตบหลังนักข่าวนะครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนอะนั่นแหละครับเหมือนกันนะฮะตบอาจจะไม่ถึงกับรุนแรงอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ยินยอมนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเจ็บนะฮะเขารู้สึกว่ามัน มัน มาทำร้ายกันร่างกายกันได้ยังไงเขาก็สามารถที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยใครอยากรู้ว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับลองตบหน้าตัวเองดูนะครับแล้วก็จะรู้ว่าคดีเนี่ยผู้เสียหายเขารู้สึกเจ็บไหมแล้วก็เขาสมควรที่จะดำเนินคดีไหมแล้วมันกลางห้างดังอย่างนั้นนะครับเวลาถ้าเกิดว่ามันมีใครมาเห็นเนี่ยนะครับมันรู้สึกเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีไหมนะครับซึ่งมันอาจจะรู้สึกเสียหน้าเสียศักดิ์ศรียิ่งกว่าการที่เสียเอ่อยิ่งกว่าการที่เจ็บตัวก็ได้ครับ